สวัสดีค่ะพบกับช่องปู่ย่าหลานกับน้องอลินนะคะ วันนี้เราจะมาแกะ ของที่อยู่ในนี้กัน มาดูกันเลยว่าคืออะไร มันคือขนมบิ๊กก้าแถมการ์ดมดแดง ย่าว้าว และในนี้ก็ ว่างเปล่า เดี๋ยวเรามาตามล่าหาการ์ดทองกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมาแกะ การ์ดสิบสองซองนะคะ เรามาแกะกันเลย อย่า เรามาเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะคะ ใบแรกเราก็ได้การ์ด มาร์คไรเดอร์ซีคอร์สนะคะ เป็นการ์ดธรรมดา แกะอันถัดไป เราได้การ์ดไรเดอร์แมนนะคะ เป็นการ์ดธรรมดาอีกแล้ว ใบแรกก็ไม่ได้นะคะ แต่โอ้ยอันถัดไป อันแรกอีกแล้ว เราได้การ์ดวิบวับนะคะ เป็นการ์ดระดับ อาร์ สวยมากๆ เราได้การ์ดมาร์คไรเดอร์ J นะคะ อันแรกก็ตะลึงเลย อันที่สองจะตะลึงไหม อืม เราได้การ์ดมาร์คไรเดอร์ วี สาม นะคะ ไป อันถัดไป ชุบ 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 เราได้การ์ดธรรมดานะคะ อืม เราได้การ์ดอเมซอนนะคะ ชิ มาร์คไรเดอร์ J นะคะ อ๋อ ตัดไป ชุบ เราได้ซ้ำหรือเปล่า เราได้คนละท่านะคะ ไม่เหมือนกัน ไป อืม เราได้การ์ด ซ้ำสาม มาไรเดอร์เจนนะคะ อันถัดไป อืม อันนี้ซ้ำของจริงค่ะ ซ้ำแบบไม่รู้ตัว แต่อันถัดไป <laughs> นะคะ อืม เราได้อเมซอนนะคะ เราได้ซ้ำนะคะ แบบไม่รู้ตัวด้วย โอ๊ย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  ไปอันถัดไป เราได้การ์ดมาร์คไรเดอร์ซูเปอร์วันนะคะ สวยมาก อุ้ย มืออ่อน ไม่ได้ไม่ได้แล้วมืออ่อน อืม เราได้การ์ด วี สาม เป็นธรรมดาแต่วิบวับด้วยนะ ไปอันถัดไป ชิว อู อุ้ยกับหัว เราได้สกายไรเดอร์นะคะเท่มากเลย เท่ ยุบเออ เราได้มาร์คไรเดอร์สองนะคะ แต่ก็สวยเหมือนกัน ชึบ ชึบไปเลยชึบ เราได้มาร์คไรเดอร์สองเหมือนกันนะคะอุ้ยปิว อันถัดไป ใกล้จะหมดแล้วอะแต่ยังไม่ได้การวิบวับเลย เราได้วิบวับอีกแล้ว เราได้มาร์คไรเดอร์ แซด โอ นะคะเป็นการระดับ อา สวยมากได้สองอันแล้วค่ะทุกคน ฉีกก่อนฉีกฉีกฉีก อืม เจ็บ แล้วได้ตัวร้ายนะคะ ติดกัน เราได้ไรเดอร์แมนนะคะ ถัดไปอีกแล้ว อืม ผู้ร้ายเหรอเนี่ย เราได้ตัวกิกกี้นะคะเป็นผู้ร้าย มา สามซองสุดท้าย อืม แกะ เราได้ตัวร้ายนะคะ หนูได้การธรรมดาอีกแล้ว ที่สำคัญเราได้ซ้ำด้วยค่ะ สองซองสุดท้ายลุ้นมากเราจะได้การ์ด เอส อาร์ ไหมมาดู อืมเหนียว หนูได้การ์ดระดับ R อีกแล้วพูดถึงก็มาเลย แต่ยังไม่ได้การ์ด เอส อาร์ แต่ก็ดีนะเราได้การ์ด Mask Rider Black นะคะเป็นการ์ดระดับ R สวยมากๆอืม ซ้ำ เราได้ตัวร้ายที่สำคัญซ้ำค่ะ แล้วนี่ก็เป็นการ์ดที่เราแกะลุ้นกันไปนะคะ ได้วิวัฒน์มาสามใบนะสวยมากๆเลย อุ๊ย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 เกือบ นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอ ขอไปเล่นก่อนนะคะ